ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยหรือสสอค องค์กรคู่เพื่อครูไทย เป็นองค์กรคู่ของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยจำกัด สสอค เกิดขึ้นจากแนวคิดองค์กรวิชาชีพครูและสหกรณ์ออมทรัพย์ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศ โดยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัดเป็นเจ้าภาพในการจัดตั้ง นำโดยดร.ก๊ก ดอนสำราญและคณะผู้ก่อตั้งด้วยอุดมการณ์ สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์เอื้ออาทรและห่วงใย สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยหรือสสอค ได้จดทะเบียนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย มีวัตถุประสงค์เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพเพื่อการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งถึงแก่ความตายโดยมิได้ประสงค์จะหากำไรหรือหารายได้เพื่อแบ่งปันกันซึ่งการตายนี้รวมถึงการสาบสูญตามคำสั่งศาล ปัจจุบันสำนักงานสสอค ตั้งอยู่ที่ชั้น ห้า อาคารชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี พร้อมให้บริการสมาชิกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หยุดทำการในวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ บริหารงานโดยคณะกรรมการซึ่งมาจากการเลือกตั้งทั่วทุกภูมิภาค มีนายอเนกเนียมเทศ ดำรงตำแหน่งนายกสมาคม และนายสุรศักดิ์ยศปัญญา เป็นผู้จัดการ ร่วมบริหารงานด้วยความถูกต้อง ชัดเจน โปร่งใส เพื่อประโยชน์ของสมาชิก สสอคทุกคน
ผม จะมุ่งมั่นผลักดันให้สสอคเป็นองค์กรเพื่อที่จะดูแล บั้นปลายของสมาชิก เพื่อให้สมาชิกมีหน้าที่ การงานในการพัฒนาประเทศชาติ เยาวชนของชาติจนถึงวาระสุดท้ายและเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกของเราตลอดไป
ที่ผ่านมาเราขยายบริการ ทุกเรื่องให้แก่สมาชิก โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีการสื่อสาร เพื่อให้สมาชิกเข้าถึงข้อมูลของตนเองได้อย่างสะดวก รวมทั้ง การขยายศูนย์ประสานงานให้กระจายไปทั่วประเทศ ครอบคลุมการให้บริการทุกเรื่อง และสุดท้ายเมื่อสมาชิกเสียชีวิต ทายาทสามารถติดต่อขอรับเงินสงเคราะห์ได้อย่างรวดเร็ว
ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด สสอค ได้วางกลยุทธ์หลักดังนี้ กลยุทธ์ด้านสังคมและการฌาปนกิจสงเคราะห์ กลยุทธ์ด้านการเงิน กลยุทธ์ด้านศูนย์ประสานงานและสมาชิก กลยุทธ์ด้านกระบวนการภายใน กลยุทธ์ด้านองค์กรและการเรียนรู้ กลยุทธ์ด้านปัจจัย สนับสนุนภารกิจองค์กร ปัจจุบันมีสหกรณ์ออมทรัพย์ รับเป็นศูนย์ประสานงานทั่วประเทศ เพื่อเป็นจุดบริการสำหรับสมาชิกที่มีกว่า สองแสนหกหมื่น คน แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในการดำเนินงาน และผลตอบรับจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงของสมาชิกสสอค ประโยชน์ของการเข้าร่วมเป็นสมาชิกสสอค สวัสดิการเพื่อความมั่นคงของสมาชิกและครอบครัว หมดห่วงกังวลกับภาระต่างๆที่อยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นหนี้สิน หรือค่าใช้จ่ายเพื่อการจัดการศพ สสอค จะทำหน้าที่จัดสวัสดิการเงินสงเคราะห์สำหรับสมาชิกและครอบครัวสมาชิกเมื่อเสียชีวิต โดยจ่ายให้รายละ หกแสน บาทเศษ คำนวณจากจำนวนสมาชิก คูณด้วยอัตราค่าสงเคราะห์ศพตามประกาศ ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมเป็นสมาชิกสสอค มีสองประเภทดังนี้ สมาชิกประเภทสามัญ เป็นสมาชิกประเภทสามัญของสหกรณ์ออมทรัพย์ในสังกัด หรือในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ หรือในสังกัดกรุงเทพมหานคร จำกัดอายุเป็นไปตามประกาศ สมาชิกประเภทสมทบ เป็นคู่สมรส และบุตรของสมาชิกประเภทสามัญ หรือเป็นสมาชิกของสมาคมห้ากลุ่มวิชาชีพ ซึ่งประกอบด้วย กลุ่มวิชาชีพตำรวจ กลุ่มวิชาชีพทหาร กลุ่มวิชาชีพราชการ กลุ่มวิชาชีพรัฐวิสาหกิจ และกลุ่มวิชาชีพในสถานประกอบการ จำกัดอายุเป็นไปตามประกาศ ขอเชิญทุกท่านที่สนใจ สมัครสมาชิกได้แล้ววันนี้ ที่ศูนย์ประสานงานสสอค ณ สหกรณ์ต้นสังกัดของสมาชิก หนึ่งร้อยสิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศ ศูนย์ประสานงานสมาชิกสมทบ กลุ่มวิชาชีพ ส่วนผู้สมัครที่ไม่ประสงค์จะสังกัดศูนย์ประสานงานในสหกรณ์ที่ตนสังกัด สามารถยื่นสมัครด้วยตนเองได้ที่สำนักงานสสอคชั้น ห้า อาคารชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี และหน่วยบริการเคลื่อนที่สสอค ซึ่งพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก ด้วยบริการรับสมัครสมาชิกนอกสถานที่ เพื่อให้การดำเนินงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย หรือสสอค เป็นไปด้วยความสมบูรณ์ จึงมีความจำเป็นที่สมาชิกต้องชำระเงินดังนี้ เงินค่าสมัครเก็บครั้งเดียว ยี่สิบบาท เงินค่าบำรุงรายปี ปีละ ยี่สิบบาท เงินสงเคราะห์ล่วงหน้า ปีละ ห้าพัน บาท ตามข้อบังคับ หรือตามประกาศของสมาคม สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์ เอื้ออาทรและห่วงใย